ยังคงต้องเฝ้าระวังอาวุธของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเจ้า PHL-03 ซึ่งสามารถยิงได้ไกลสุดถึง 130 กิโลเมตร เป็นการเฝ้าระวังแต่ไม่ได้ให้ตื่นตระหนกนะครับ แต่ก็มีคำเตือนจากทางผู้ว่าสุรินทร์เช่นเดียวกัน รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้คือช่วงเย็นวันที่ 26 กรกฎาคม 68 นะครับ ทางเพจกองทัพบกทันกระแสโพสต์บอกว่ากัมพูชาจงใจใช้อาวุธเกินระยะแนวปะทะฮุนเซนคิดฮุนมาเน็ตทำ PHL-03 ถือว่าเป็นจรวดที่มีระยะยิงไกลที่สุดของกัมพูชาประมาณ 70 ถึง 130 กิโลเมตรเลยนะครับ โดยเชิงเปรียบเทียบแล้ว ถ้ากัมพูชาวางเจ้า PHL-03 ที่ชายแดนพอดี จะสามารถยิงจรวดได้ถึงอำเภอเมืองดังต่อไปนี้ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราดนะครับ ทางเพจยังโพสต์บอกด้วยว่ากัมพูชาวางแผนก่ออาชญากรรมสงครามอีกครั้ง ไม่สนใจพลเรือน โรงพยาบาล โรงเรียน ที่อาจได้รับผลกระทบ ซึ่งทหารไทยพร้อมรับมือ แต่ขอประณามแผนการชั่วร้ายในครั้งนี้ครับ ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ คุณชำนาญชื่นตาก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวเป็นการเตือนเอาไว้ระบุว่า ในระยะ 1-3 วันนี้ พี่น้องชาวสุรินทร์ไม่ควรไปอยู่ในที่ชุมชนที่มีคนรวมตัวกันมากๆ และอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาไม่เกิน 120 กิโลเมตร ถ้ามีความจำเป็นต้องไป ก็อย่าอยู่นานๆครับ รีบไปแล้วก็รีบกลับ ให้อยู่ในบ้านพักที่ห่างจากจุดเสี่ยง เช่น ที่ตั้งหน่วยทหาร ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ โรงพยาบาล โรงเรียน เพราะได้รับข้อมูลว่ากัมพูชานำจรวด PHL-03 และ KS-1C ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง 130 กิโลเมตร เข้ามาในเขตจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดสุรินทร์เพื่อความปลอดภัยและไม่ประมาท เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมากัมพูชาเน้นยิงใส่สาธารณูปโภค โรงพยาบาล โรงเรียน หมู่บ้าน หรือแม้แต่ชุมชนครับ ทีนี้มาดูสรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ ในวันที่ 3 ของการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา ในวันนี้คือ 26 กรกฎาคม 68 ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปเหตุการณ์การปะทะกันในวันนี้เอาไว้ณเวลา 12 นาฬิกา แม้จะเข้าสู่วันที่ 3 แล้วแต่ก็ยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง และมีการเพิ่มเติมกำลังของทั้งสองฝ่าย มีการยิงปืนใหญ่ตกในพื้นที่พลเรือนหลายแห่ง ตลอดช่วงบ่ายของวันที่ 25 กำลังของกัมพูชามีการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิดคอและ BM21 อย่างหนัก ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารได้ทำการตอบโต้อย่างเท่าเทียม ส่วนภูมะเขือผลักดันและก็ยึดพื้นที่คืนมาได้แล้ว ปราสาทตาควายพยายามผลักดันอยู่ พื้นที่ปะทะหนักได้แก่ภูมะเขือ 6 ครั้ง ปราสาทตาเมือนทม 4 ครั้ง ช่องบก 3 ครั้ง ช่องอานม้า 3 ครั้ง ซำแต 2 ครั้ง ช่องตาเท่า 3 ครั้ง พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง คาดการณ์ว่ากัมพูชาจะใช้การยิงปืนใหญ่ได้แก่